คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับวันนี้เรามี point เริ่มต้นกันอยู่ที่ 1,500 point เนาะ ไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป ดูกันเลยครับผม มา โอเคนะครับเชโน่ผมรอบนี้ ไป มาเอาหน่อยเว้ย ขอเพิ่ม8หน่อยนะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหหุ่นไม่ค่อยติดว่ะ160โอ้น้อยจัด400เอ้ยโอเคดีขึ้น โอเคเยี่ยมผมลดลงเรื่อยๆเลย โอเคเอเลี่ยนมาแล้วนะครับ ยังได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเชี่ยเกือบแล้วอ่ะเหลือ1,000เดียวเองตอนเนี้ยโอ้โหแล้วดูทรงน่าจะเริ่มลดแล้วด้วย โอเคติดไข่มาครับ มา อย่างน้อยไข่เอเลี่ยนก็น่าจะพอได้อะไรดีๆอยู่นะ โอเคสวย1,000อุ้ย480โอเคทางมัน ลุยต่อลุยต่อ โอเคติดไข่มาแล้วครับ โอเคตอนนี้ที่800นะอย่างน้อยขอคืน1,500ก็ยังดีอ่ะ ต้องประมาณ700ป่ะถ้าจะคืน1,500แต่น่าจะไม่ถึงนะ640เอ้ยก็พอได้อยู่โอเค สวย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  มา เราคุณลูกลาแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเรียนมาอยู่ ไปผู้ลานผู้ลาน เรียนผู้ลานในผู้พิชิตละ โอ้โหเหี้ยเหมือนร่างผู้พิชิตนี่แม่งเป็นร่างหลอกไงก็ไม่รู้อะ ดูดิไม่มีทรงเลยครับผม โอเค ยังมาอยู่ยิงธรรมดาเอ้ยยิงธรรมดาก็ดีกว่าวะ แต่หมีไม่เข้านะครับ โอ้โหดูดิผู้พิชิตได้ไม่เข้าเลยตอนนี้เหลืออยู่1,200แล้วเนี่ยอุ้ยมาแล้วครับ โอเคสวย มาได้ที่ 1,200 โอเคเป็น 2,500 ครับผม อย่างน้อยก็ได้กำไรมาอยู่นะ โอเคเสร็จกระจายมาครับ ผมรีบปล่อยเลยครับผมเพราะเดี๋ยวเราจะไปยิงหุ่นกันนะ โอเคไป มาเท่าไหร่300เอ้ยโอเคไม่แย่ตอนนี้ก็เป็น 2,500 นะผมได้กำไรมาที่ 1,000 นะ ไป ขอยิง8นะครับผมกับหุ่นมานี่ไง 1,600 กับคุณเรียบร้อยครับผมตอนนี้ได้กำไรมาแล้วอยู่ที่ 3,600 นะครับผมก็ถือว่าแก้แค้นจากรอบที่แล้วสำเร็จแล้วแล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับคลิปนี้งั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนโอ้โหคลิปนี้แม่งเกือบไปแล้วนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย